สร้างโบสถ์นะ
ครับ คนน้อยก็เห็นว่า มันมีมันที่จะเลี้ยว แต่ว่ามันลบไปทางทางรถไฟหรือไงนี่แหละ ผมไปดูครับผู้ใหญ่พงครับไอ้ตาชาติ
เอามันเลี้ยวตรงนี้ได้แล้วโยมมันเลี้ยวไปทางนี้ไหม
ไม่ใหญ่ ครับตัดตัดอ้อมไปนู่นตัดอ้อมไปนู่นบัดที่นี่เสร็จแล้วก็กวาดกวาดใจรถ กวาดใจรถเรา กลับมาว่าที่เอาเอายาไปไว้ ยังไงหาย
ครับ
<laughs> หารถไม่เห็น
แล้วผู้ช่วยได้ทิ้งไอ้เสียบกุญแจรถคาไว้บ่
ท้าไว้แมน
อืมแล้วแล้วแล้วพอมารู้ตอนไหนมารู้ว่ารถตัวเองหาย
รู้ ตอนตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบเก้านี่รถยังอยู่
อืม
เพราะว่าเรา
จะพักกินข้าวบ่
ขับมัวเขาไปกินข้าวก็เลยดูนะโทรศัพท์นาฬิกานะ
อ๋อ หารถตัวเองไม่เห็น
หารถตัวเองไม่เห็นก็เลยอาจารย์มาพอดีอาจารย์มาพอดีก็เลยโทรไปบอกสารวัตรอยู่อยู่อันโรงพักแต่แกรู้สึกว่าแต่พวกมัน
เออ
มันไม่ค่อยดีนะมันทำบาปมาในวัดนะรู้สึกความรู้สึก
อืม อืม
แต่
อยากอยากฝากอะไรถึงคนที่ก่อเหตุบ้างไหมครับ
ก็อยากให้เอามาคืน
ครับ
ครับอยากให้เอามาคืนถ้าบ่เอาความบ่เอาหยังดอกที่ที่ไปถอนแจ้งความออกให้ที่อะไร
อืม ขอแต่ให้รถมาคืน
ครับ
แล้วก็สำนึกในบาปด้วย
งาน
นะ
<laughs> ครับอยากให้สำนึกในบาปนะ
อืม
รถก็รถก็มาช่วยวัดช่วยวัดทำงานยังมาเอาไปในวัดไปอีก
อืมขนาดในวัดยังไม่เว้นอ่ะ
ครับแม่
อืม